สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาดูตัวเมียนะครับ ตัวเมีย สายมาเลสายต่อดินนะครับ ว่า ไข่ลงยังนะครับ แต่ผมน่าจะเห็นไข่คร่าวๆแล้วนะครับ มาอัดวิดีโอให้ดูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูโซนตัวเมียนะครับ อันนี้ก็ตัวเมียเหมือนกันนะครับ พวกนี้คืออ่อนแอกว่าเขานะครับ สู้เขาไม่ได้ ก็โดนจิกหลังนะครับ โดนจิกหลังนะครับ โดนจิกหลังบ้าง โดนไล่ตีบ้างนะครับ พวกนี้คือนกไม่สู้เขานะครับ แต่ก็เป็นนกเชื้อสายดีนะครับ เป็นพวกมาเลเหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่สู้นะครับ เพราะว่าเขาอ่อนกว่านะครับ เขาก็จะ เพราะว่านกมันจะมีตัวคุมนะครับ ตัวไหนคุมมันก็คุมนะครับ ตัวไหนเก่งมันก็จะตีกันนะครับ แยกกันเอานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ พวกนกมันก็ธรรมดา เหมือนนกป่านะครับ มันจะมีเจ้าถิ่นนะครับ มันจะมีเจ้าถิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวเมียนะครับ อันนี้ก็ตัวเมียสามตัวนะครับ แต่มาเลเหมือนกันนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นะ ขนนะครับ 1 อาทิตย์ก็เต็มนะครับ เต็มเหมือนเดิมนะครับ สวยเหมือนเดิมนะครับ ตัวเมียนะครับ มันไม่ใช่ตัวผู้นะครับ เราเน้นผสมนะครับ เราเน้นผสมเพื่อที่จะเอาลูกมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเมียนะครับ นี่นะครับ ตัวเมีย นี่นะครับ ตัวเมียตัวนี้สองตัวนะครับ ฝั่งนี้อยู่มีสองตัวนะครับ ก็ผมเดาได้เลยว่าตัวไหนไข่นะครับ นะ นี่ไอตัวใหญ่แน่นอนไข่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ เขาไข่อยู่ตัวนี้ นี่นะครับ ไข่เขานะครับ มันสมบูรณ์นะครับ นกมันสมบูรณ์นะครับ มันถึงไข่นะครับ แต่ถ้านกไม่สมบูรณ์นะครับ กินข้าวเปลือกเฉยๆนี่ไม่ไข่นะ นอกจากจริงๆนะครับ มันความสมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์ของมัน มันถึงจะไข่นะครับ มีอาหารให้มันกิน บำรุงให้มันนะครับ มันก็สามารถไข่ได้นะครับ พวกนี้เป็นมาเลนะครับ เป็นมาเลร้อยนะ ลูกมาเล ไอ <coughs> ตัวนี้เนี่ย เสียงใหญ่แน่นอนนะครับ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวเมียนี่ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเมีย 100% นะครับ แน่นอน อันนี้ก็ตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวเมีย แต่ตัวนี้น่าจะลูกไอโอ่ง ผมจำได้นะครับ เป็นห่วงเขียวนี่แหละนะ เห็นไหมครับ นั่น อันนี้ลูกไอโอ่งแน่นอนนะครับ เป็นตัวเมียเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่น่าจะไข่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันน้องสุดครับ แต่ตัวนี้แน่นอนนะครับ ใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์กว่าคนอื่นเขา แล้วก็ดุด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ จิกอย่างเดียว ไล่คนอื่นอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบก็สอบถามดูได้นะครับ ถ้าผมปล่อยก่อนก็ปล่อยผสมก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้แบ่งนะครับ ก็ถ้าโทรมาก่อนก็ค่อนข้างจะแบ่งให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบไข่มาดูนะครับ อันนี้ไข่เขานะครับ นี่นะครับ ไข่ลมนะครับ ไข่ลมนะครับ ดูความสมบูรณ์ของนกนะครับ ถ้านกไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ไข่แน่นอนนะครับผม นี่ไข่ใหม่ๆเลยวันนี้เลยนะครับ ใสๆนี่ หรือว่ามันเพิ่งจะไข่นะครับนี่ น้ำมันยังเลอะอยู่เลยนะครับนี่นะครับ นะ ผมว่าเหมือนจะเพิ่งจะไข่นะครับ ครับ เพิ่งจะไข่ เพราะว่าผมมาดูนก เอ้ย มาดูนก มาส่งนกเมื่อเที่ยงนะครับ มันไม่มีนะครับ ผมมาดูนก ส่งนกนะครับ ไม่มีนะครับ แต่ตัวนี้ไข่นะครับ มันยังชื้นๆอยู่เลยนะครับ ผมว่าเพิ่งจะไข่เนี่ยนะครับ ดูครับทุกคนนะครับ คอมเมนต์มาดูได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าแบบไหนยังไงนะครับ ไข่ตอนไหนเวลาไหนนะครับ อันนี้ไม่มีเชื้อหรอกนะครับ ไม่มีเชื้อ นี่นะครับ ก็ไข่ลมแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาตัวผู้มาใส่นะครับ ถ้าคนเขาไม่ปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาตัวผู้มาใส่นะครับ พวกมาเลนะครับ มาเลผสมมาเลนะครับ เป็นมาเลนะครับ เดี๋ยวมันมีตัวอยู่นะครับ เพราะว่าริมบ้านผมเยอะอยู่นะครับ นะ เอานกเก่าๆใส่นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ